แม่ส่งจั่งไหนแม่ผมขอมึงทายมาแล้วแม่
สี่สิบห้า
นี่นะโอ้ส่งส่งให้เพิ่นแม่นบ่45นี่แล้วแม่เอาตัวนี้มาแต่ไสถามหน่อยนี่
แม่น อืม
นี่
เขาเจ้าเอามาขายให้เขาเจ้าเอามาแต่ทางเหนือ
โอ้มาทางเหนือ
จ้า
อืม
มาขาย
บัดนี้ขายกิโลบ่แม่เขามามาซื้อนี่
ฟุตขายเป็นฟุตเป็นลัง
ขายเป็นฟุต
ซุ้มกิโลก็มี
โอ
ซุ้ม้กิโลก็มีกิโลละห้าสิบบาท สตาร์ทแรกห้าสิบ
นี่นะ
จ้า
อืมป๊าดหลายขนาดแม่เนาะเบิ่งแหน่
ขาย
อันนี้ อันนี้ประมาณจักบาทเพื่อเป็นก้อนี่ซื่อ
พระเจ้านี่เลยนี่เลย
อ๋ออ๋ออ๋อแม่อ๋อเฮ็ดออกมา
ออกมา
เดือนหนึ่งได้เท่าใดแม่กำไรบ่แม่บ่คือคือคือเราขยันโดยตรงนี่ไป
เดือนหนึ่งก็ได้อยู่
แม่ตีนี่ จักหมื่นประมาณ
ห่วยคันผู้เฮ็ดเก่งก็สองหมื่นกว่านี่ล่ะ
นี่นะ
แม่น
ป๊าดอีโถ่
สองหมื่นสองหมื่นสามหมื่นนี่ล่ะ
ได้คักอยู่เลยเนาะ อืม
พอเขาอยู่ได้หั่นล่ะ
อืมพออยู่ได้
บ่ผู้เฒ่ามันก็นั่นเด้ครับเพราะวัยรุ่นก็เฮ็ดได้ว่านั่นว่าจั่งซั้น
ห่วยมันบ่เรียกชั้นมานาดอกเรียนเฮ็ดผู้ใดเฮ็ดก็ได้เบิด
แม่นครับ อืมเฮ็ดหมดบ้านเนาะ
แม่นตั้งแต่ทางทางเข้ามาพู้น
อืมเฮ็ดเฮ็ดโดนไปแม่ ผมสอบถามหน่อย
ตั้งแต่เริ่มเฮ็ดอันนี้มานี่ห้วยจักปีละ
ไปโดดอยู่
เริ่มเฮ็ดมานี่โอ้ยหลายปีอยู่เดะ
อืม
ประมาณสิยี่สิบปีบ่แม่
ได้
ป๊าดอีโถ่
กลัวอยู่กลัวอยู่
แม่น
ว่าหลายกว่าหัน
คันบ่ว่าหลาย
กลัวอยู่
ก็บ่หลายกว่านั้นแต่รุ่นสู่รุ่นพู้นตั่วนี่
เออ
แม่น
ยี่สิบปีหยัง เอาแต่แต่ลูกข่อยบ่ทันเกิด
ป๊า
เอาตีไปเลยอ้วน เขาได้จักปีแล้วเขาว่านั่น
เดี๋ยวนี้ลูกข้อยได้สามสิบกว่าแล้วติ
สามสิบกว่าแล้ว
โอ้ฮ้วยว่าสาม <laughs> เฮ็ดตะปูตะปูตั่วนี่
พูดแล้ว
ป๊าดอีโถ่
แต่พอแต่แม่ยังไปได้เยอะเดียวนี่จนไปบ่ได้จนตายก็สิเบิดล่ะ
มัน <laughs> เขาว่ารุ่นสู่รุ่นเลยตั่วนี่
อือ
อืมคักๆๆเฮ็ดเป็นเปลืองบ้านเนาะแปลว่าพวกนี้เราบ่ต้องไปหาปลูกก็ได้เนาะแม่เนาะนี่เนาะ
ก็ปลูกอยู่คันเฮามีที่เฮาก็ปลูกคือกันนี่ล่ะ
เขาเจ้าที่หลายเขาเจ้าก็
บ่
แต่ว่าซุมนี้จังค่อยเป็นแถมลาวแถมมันแพงนี่
ของลาว
ของลาว
โอ้มีของลาวของอันอันนั้นของ
ของไทยอันนี้ปลูกเอานี่ปลูกเอานี่
ของไทย โอ้มันมันคนละอย่าง อืม
ซื้อของนอก
บ่แล้วบ่ธรรมดาเดะว่าติแม่โอ้เดือนละสองหมื่นกว่าก็สุดยอดแล้วกำไรบ่แม่นี่คำว่าสองหมื่นกว่าหรือว่ารวม
บ่แล้ว
เอ่อแบบว่า
แต่ละคน
แต่ทุนมันนำนั่นล่ะ
แบบว่าสมมุติว่าเราซื้อ
เออๆ
เราซื้อลงทุนหมื่นหนึ่ง
แม่น
นี่ลงลงทุนหมื่น
อ่าลงทุนหมื่นหนึ่งเราก็ได้อยู่
หมื่นหนึ่ง เราก็ได้
ทบครึ่ง
เฮาก็เฮ็ด เฮ็ดไปเรื่อยๆเนาะ
ได้เครื่องอยู่
ก็บ่ทันได้แล้ว
เออ ได้ครึ่งอ่าเราอันบ่ขาดทุนถ้าว่าซั้น
บ่บ่ขาดบ่ขาด
บ่ขาดทุน อืมๆโอเคครับแม่
บ่ขาด ตอนช่วงแถมลาวบ่ทันแพงลงทุนไปหมื่นหนึ่งเรากำไรมันเราสิได้สองเท่า
อื ม
กำไรเด้นี่ตอนตอนช่วง
ตอนละตอนนั้นบ่แพงไว้ติแม่
ตอนนั้นบ่แพง
ไปสองเท่าเลย